ผมชื่อสันจีเพชรนะฮะ มาเจอกันอีกแล้วนะฮะ 53100612 นะฮะ ผมก็ทำแกนเบาะนะฮะ เริ่มจากชิ้นงานใหม่นะฮะ การสเก็ตเลือกที่ top plane จริงๆ เลือก plane ไหนก็ได้อยากจะเลือกนะฮะ วาดวงกลมเข้าไปนะฮะ ผม ที่กำหนดขนาดนะฮะ 20 นะครับผม กำหนดไป extrude มาดึงมันขึ้นมาเท่าไหร่ ดูกัน300 นะครับผม thin feature นะครับ เท่ากับ 1 มิล thin feature เกิดขึ้นที่ด้านในนะครับ จะเป็นกระบอกเป็นรูนะฮะ ครับผม เป็นบ้อง เป็นบ้อง plane ครับ สร้าง plane ขึ้นมา plane นี้อยู่ตรง front นะฮะ อ้างอิง front กับ top นะครับผม สูงขึ้นมาเท่าไหร่ ตุ๊ดติ๊กกระโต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 ดกดผิดนะครับผม โอเค ยังไง โอ้ เอาใหม่นะครับผม plane ขึ้นมานะครับผม ไปที่ top plane ที่ความสูงนะครับผม 325 นะครับ ตามรูปนะฮะ ถ้าไม่เห็น 325 นี่แปลกนะฮะ วาดวงกลมขึ้นมาใน plane นั้นนะครับผม กดเข้าไปนะฮะ กำหนด diameter นะครับ 16 ครับผม ตึกกระตุมตึกกระตุมตึกกระตุม extrude ขึ้นมาครับ extrude นะครับผม ขึ้นมา 25 นะครับผม เสร็จแล้วก็ thin ด้วยนะฮะ ติ๊กถูกนะครับ โอ้โห เท่จริงๆนะฮะ ใช้คำสั่ง loft base นะครับผม คลิกที่ตรงนี้นะครับ มันจะลู่ๆนะครับ มันจะลู่ มันจะลู่ๆออกมา เลือก thin นะครับ feature เป็นก็1นะครับผม ติ๊กถูกไปครับ ลักษณะมัน แหม่งๆนะฮะ แกนเบาะรองนั่งนี่ครับ ก็ใส่สีกันนะ เอาเองนะครับผม สีชมพูแป้นๆนะฮะ ผมเป็นตุ๊ดนะฮะ จริงแล้ว อ๋อ สีบานเย็น โอ้โห เก่งครับไม่ใหญ่ เลือกสีนี้ ก็ขอจบเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ